กราบสบายดีพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวกับเจ้กุ้ยลูกอีสาน 100% ค่ะ สาม สอง ไป พี่น้อง มื้อนี้นึ่งเห็ด นึ่งเห็ดจ้ำแจ่ว แจ่วบักกอกจ้า เห็นบ่ แจ่วบักกอกจ้า แล้วก็สิมีหน่อไม้พร้อม มีหน่อไม้ด้วยนะจ๊ะ มีหน่อไม้พร้อมพี่น้อง โอ้ย ถ้วยข้อยก็คือหมุนจุลุนจุลุนอยู่ มันสิตกตารางซะดอก อันนี้เป็นมะพลับ ลูกพลับนะจ๊ะ แล้วก็นึ่งไก่พี่น้อง นึ่งไก่ แล้วก็ย่างไก่พร้อมขาหนึ่ง ส้มผักก็มีเด้อพุ้นนะ ข้าวนึ่งหัวแต่แล้ว ว่าหลายอย่าห่างจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง แจ่วบักกอกใส่แมงดา อันที่ข้อยสลิดลงนะคือน้ำแมงดา หัวเชื้อค่ะ พี่น้อง แซ่บหลาย เห็ด หยุดยาวตรุษจีนจ้ะ หยุดยาวตรุษจีน 4 วัน หน่อไม้ แจ่วแซ่บแซ่บ แจ่วบักกอก ข้าวของข้าวพี่น้องก็นึ่งเห็ด โอ้ย หัวข้อยก็สิแล่นตกเนาะ เห็นไหม กวางตุ้งสด ว่าสินึ่งใส่แต่บ่ กินสดดีกว่าแซ่บ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นนึ่งไก่นะจ๊ะ ซิมมาก่อนพี่น้อง โอ้ย ข้าวก็ฮ้อน ตัว มื้ออื่นสิตื่นสายๆ ชีวิตประจำวันก็คือตื่นสายค่ะ วันหยุด ทำความสะอาดเฮือนสะอาดซาน ซักเสื้อผ้าซักแพร อยากออกไปเล่นทางใดก็จั่งไป เวียกเฮือนต้องแล้ว ไปซื้อปลาซาบะมา <coughs> ว่าจะทำมัน ปลาดองเกลือ น้องจีจี้อุเบกขาสาธุ เห็นนางรีวิวเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ นางรีวิวเป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเบิ่งว่าข้อยสิเฮ็ดให้กินนะ จะกินได้หรือจะบ่ได้ เว้าแฮงก็บ่ได้จ้า ห้องข้างๆ เพิ่นเล่นไพ่ ย้านรบกวนเพิ่น จักเพิ่นมาแต่ไสแน่ ได้ยินเสียงบ่ หยุดยาวนี่เล่นลงไป